ปกติพี่ขุนขนไปด้วยมอเตอร์ไซค์คันเดียวได้ยังไงดูของของโบสิ
เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวงอติดหินหรือเปล่าโดนหินหรือเปล่า
คิดว่างั้นนะลองขึ้นมาหน่อย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่แปลว่าได้ บรรยากาศวันนี้ที่เจ็ดคตนะครับก็ ไม่เย็น ร้อนเลยแหละใช่ไหม
ไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้ว
ดีกว่าตอนแรก
สองทุ่มยี่สิบสอง นะครับอากาศเย็นๆแล้วไปดูห้องน้ำกัน เกือบไม่ทันอ้าวเฮ้ย
แป๊บนึง
ทำอะไรวะ
ทำไมไม่ได้ฝามันหรอ อ๋อใช่กระทะมันไม่มีฝา
โอ้ยนั่งตรงนี้ดีเลยร่มดี เย็นดี เสียงมัน ไม่เหมือนน้ำตกว่าไหมเสียงมันเหมือน เปิดน้ำใส่กะละมัง
ก็พอพูดแบบนั้นปุ๊บก็นึกถึงเลยอะกินเสร็จแล้วต้องชดใช้กรรม
พี่ขุนจะไปดู <laughs> ผมจะไปล้าง สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไป กางเต็นท์ที่เจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ อยู่สระบุรีนะ สถานที่ที่เรียกว่าเป็นครูของหลายๆคนเลย ใครที่จะเริ่มกางเต็นท์เจ็ดคตเนี่ยเป็นอะไรที่คลาสสิกมากๆนะฮะ ผมก็เคยไปมาหลายรอบแล้วเหมือนกัน มันใกล้กรุงเทพแล้วมันก็บรรยากาศค่อนข้างดี มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้เดินด้วย แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้ไปคนเดียวนะ ผมจะไปกับน้องโบนะครับ โบเป็นช่างภาพครับ เป็นเพื่อนช่างภาพของผมตั้งแต่โอ้เป็น10ปีแล้วนะ เป็น10กว่าปีแล้วล่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงทริปจะออกมาหน้าตาแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะฮะ ทริปนี้เรียกว่าเป็นทริปมือใหม่ก็คงจะได้นะ เพราะว่าน้องโบเนี่ยไม่เคยไปกางเต็นท์ออกทริปแบบนี้มาก่อนเลย พอดีโบเขาเห็นคลิปผมแล้วเขาก็เลย ร่ำๆว่าเฮ้ยอยากไปบ้าง ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปด้วยกันสักหนึ่งทริปละกัน เรานัดกันว่าเดี๋ยวผมจะไปหา น้องโบที่บ้านนะครับ ไปดูว่าจัดของเป็นยังไงบ้างขาดเหลืออะไรไหม แต่ดูเหมือนว่าจะขาดเยอะเลยนะ <laughs> เพราะว่าโบเขาทำงานประจำนะครับ เขาก็ เมื่อวานวันก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่จะไปเนี่ยงานเขาเร่งๆนิดนึง เขาก็เลยไม่มีเวลาเตรียมของมากนักนะฮะ ก็อาจจะมีต้องแวะซื้อข้าวของกันนิดหน่อยผมลืมบอกไปว่าน้องขับรถไปนะครับ ส่วนผมก็แน่นอนว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปอย่างที่เห็นนี้ จากบ้านผมขี่มาได้ไม่นานก็ถึงบ้านโบนะฮะ น้องก็กำลังยัดของใส่ท้ายรถอยู่พอดีเลย ดูแน่นๆ ดูไม่มีที่
เดี๋ยว ยังไม่ได้พับเบาะเลย นี่ยังไม่หมดเลย
นี่ยังไม่หมดเลย
ใช่ ยังสงสัยว่า ปกติพี่ขุนขนไปด้วยมอเตอร์ไซค์คันเดียวได้ยังไงดูของของโบสิ
จ้ะนี่แหละคือความมหัศจรรย์ช่วยอะไรไหมช่วยอยู่เฉยๆเถอะค่ะ
ถ้าพับเบาะก็ต้องเอาอีนี่ออกใช่ไหม
ไม่รู้ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ก็คือน้องบุญนะครับ อีกหนึ่งผู้ร่วมทริปของเราเป็นพี่น้องกัน น่ารักทั้งคู่
จะบอกหน้ากลมทั้งคู่
<laughs> ไม่ได้พูดนะไม่ได้พูด ก็ด้วยเหตุนี้แหละครับ ผมก็เลยได้ฝากกระเป๋าสีเหลืองไปกับรถของน้องโบนะฮะทำให้ทริปนี้คล่องตัวมากๆ เวลาขึ้นรถลงรถง่าย เพราะว่าไม่มีกระเป๋าเหลืองอยู่ตรงตำแหน่งคนซ้อนนะ ก็อะไร
สวัสดีค่ะ
อ๋อเปิดรายการอ๋อเปิดรายการ อยาก
ทุกวันเอาใหม่คัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นน่ะจะบอกว่าวันนี้ก็แบบว่าของนะคะเต็มรถเลย
อือฮึ
ไม่รู้ว่าพี่ขุนปกติเราไปรถคันเดียวได้ยังไง แต่ว่าวันนี้เราจะมากระชากเรตติ้ง เรามาดูกันว่าเราจะได้เรตติ้งขึ้นหรือเรตติ้งลง <laughs> ไปแล้วค่ะ
โอเค ไป <laughs> สำหรับน้องโบนะครับ น้องโบก็เป็นคนแบบนี้แหละ เป็นคนสดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลานะ อยู่ด้วยแล้วก็ไม่เหงานะครับ อ่ะ ตอนนี้อาจจะมีคนตั้งคำถามนะครับว่าทำไมพี่ขุนไม่นั่งรถน้องโบไปเลย จะขี่มอเตอร์ไซค์ทำไม คำตอบก็ง่ายๆนะครับ ผมเป็นคนชอบขี่มอเตอร์ไซค์ครับ แค่นั้นเลยนะ เอาละครับ มาดูแผนที่กันนิดนึงดีกว่าว่าเจ็ดคตอยู่ตรงไหนนะครับ ลานกางเต็นท์เจ็ดคตหรือว่าชื่อจริงๆคือศูนย์ศึกษาธรรมชาติและท่องเที่ยวเชิงนิเวศเจ็ดคตโป่งก้อนเส้า อยู่ในจังหวัดสระบุรีครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเจ็ดคตจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วย ก็จะมีโซนป่าปิดที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่เดินนำเข้าไป ถ้าเผื่อว่าอยากจะไปกางเต็นท์นอนนะครับ เสียค่าเจ้าหน้าที่อะไรก็ว่าไป แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้จะไปแบบนั้น วันนี้เราไปแค่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ ก็คือขับรถไปจอด แล้วก็เอาของลงกางเต็นท์ที่ศูนย์เลย ทริปนี้ในเรื่องของค่าน้ำมันนะครับ ผมไม่ได้เติมน้ำมันตอนออกจากบ้านนะ ก็เลยทำให้การคำนวณค่าน้ำมันมันอาจจะไม่เป๊ะ เอาเป็นว่าประมาณเลยก็แล้วกันนะครับ ทริปนี้เดินทางประมาณ 370 กิโลนะฮะ เติมน้ำมันไปประมาณ 300 บาท ก็คงไม่ได้คำนวณอัตราสิ้นเปลืองนะ เพราะว่าคำนวณไปมันก็เท่านั้นอะตัวเลขมันเชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ นอกจากเติมน้ำมันแล้วนะครับ เราก็ยังแวะกินข้าวแกงที่ร้านข้าวแกงบ้านสวนวังน้อยด้วย จริงๆนี่เป็นครั้งที่2ที่ผมออกทริปแล้วแวะร้านข้าวแกงแบบนี้ แต่อย่าเรียกว่าร้านข้าวแกงเลยครับ เรียกว่าเป็นจุดพักรถดีกว่า เพราะว่ามันใหญ่มาก แล้วก็มีทุกอย่าง มีแม้กระทั่งตลาดโรงเกลืออยู่ในนี้นะครับ ทำให้ผมนึกถึงสมัยก่อนตอนนั่งรถทัวร์ไปถ่ายงานต่างจังหวัดก็มีโอกาสได้แวะจุดพักรถแล้วก็กินข้าวแบบนี้ อันนี้คือลองโทรไปเจ็ดคต นี่พี่ขุนแกะใช้ได้เลยใช่ไหม
แกะใช้ได้เลยค่ะ
ว้าว สำหรับทริปนี้นะครับน้องโบก็แนะนำให้พี่ขุนได้รู้จักกับทิชชู่เปียกลาลาบายซึ่งเขาดีมากเลยนะปกติเวลามือเราเลอะแล้วเราต้องการเช็ดให้สะอาดเนี่ยเราก็จะต้องไปล้างมือที่อ่างล้างหน้าแล้วก็มาเช็ดด้วยผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่แห้งอีกทีหนึ่งแต่ถ้าใช้ทิชชู่เปียกเนี่ยเราสามารถทำความสะอาดได้ในขั้นตอนเดียวทิชชู่เปียกลาลาบายไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่ทำให้เกิดการแพ้นอกจากนี้ยังบำรุงผิวด้วยสารสกัดจากเมือกหอยทากด้วยนะครับ ฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็ม
อ๋อต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนสองเข็ม
กำหนดแค่2ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ที่ไหนๆก็เป็นแบบนี้กันหมดเลยนะครับเจ็ดคตก็เช่นกันนะต้องการหลักฐานการฉีดวัคซีน2เข็มเป็นอย่างน้อยแต่ว่าพวกเราไม่มีปัญหาครับได้รับวัคซีนกันเรียบร้อยแล้ว กินเสร็จออกจากจุดพักรถนะครับพวกเราก็ไปแวะซื้อของกันที่ตลาดวงทองแถวแถวบขส.สระบุรีนะฮะน้องบุญเป็นคนเปิด GPS แล้วก็พามาที่นี่เขาแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็ดีที่ได้มาแวะนะฮะได้มาเห็นอะไรแปลกๆคือ ที่นี่เป็นเหมือนเป็นตลาด drive thru อ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา หยิบของแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ขี่ต่อไปเลย <laughs> คือมีคนมาซื้อของด้วยมอเตอร์ไซค์เยอะมากคือไม่ลงจากมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วทางเดินในตลาดเขาเหมือนกับเคลียร์ไว้นะกว้างๆโล่งๆให้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาได้เลยนะครับผมชอบนะมันเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะฮะ ที่นี่แปลกมาก
ทำไมอ่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาซื้อของได้เลย
อ๋อเออจริง
เป็นแบบ
เดินเดินแล้วก็ไอ้นี่เลย
ตลาดแบบ เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะ drive thru
ใช่
<laughs> drive thru market อุ้ยเห็ด เห็ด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  เห็ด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  ดูอาการก็น่าจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ชอบเห็ดออรินจิมากๆนะครับเมื่อก่อนผมเรียกว่าเออรินจินะแล้วก็มีคนทักเข้ามานะครับว่าเฮ้ยมันอ่านว่าออรินจิเว้ยโอเค ไปเปิดดู เรียกว่าออรินจิจริงๆด้วยชื่อภาษาไทยคือเห็ดนางรมหลวงนะครับไม่ใช่นางโลมนะนางรมหลวง ก็ตั้งแต่ทริปที่ไปกับน้องพัดอะครับเราซื้อมา60 บาทอะเรียกว่าเห็ดขึ้นสมองก็ได้นะครับชอบจริงๆ ไม่ได้มาซะนานเลยนะครับทำให้ผมเองก็เพิ่งรู้ว่าถนนเส้น 1003 ทางเข้าศูนย์เจ็ดคตเนี่ยเขาทำใหม่ ใหม่แบบเนี้ยใหม่มากนะสวยเลยนะฮะสะพานอันนี้นี่ชอบมากๆเห็นแต่ไกลเลยอะแล้วก็พอขึ้นไปก็จะเจอวิวภูเขาแบบนี้ ก็เป็นวิวภูเขาเล็กๆน้อยๆให้เราได้ชมกันก่อนจะถึงเจ็ดคตนะครับ มีอยู่แค่นี้แหละบอกตรงๆว่ามันมีแค่นี้เลยนะฮะ อันนี้เป็นจุดที่วิวอลังการที่สุดในเส้นทางละ จะมีวิวสวยให้ดูอีกทีก็คือตรงจุดกลางเต็นท์เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่านี่มันหน้าแล้ง ไม่ใช่หน้าหนาวที่ฝนมันไม่ตกมานานแล้วนะปลายหน้าหนาวละจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะฮะ ภูเขาหญ้าข้างทางอะไรมันก็เลยจะมีเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลมาให้เห็นเยอะแล้ว แอสตาครับ
โอเคแล้วก็ไปลงทะเบียนข้างบนนะครับ
ครับผม
แสดงบัตรประชาชนแล้วก็เปิดแอปหมอพร้อมให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับว่าได้รับวัคซีนครบ2เข็มแล้ว หลังจากนั้นก็ขับรถต่อไป ไปจุดลงทะเบียน เราต้องไปลงทะเบียนก่อนที่จะไปกางเต็นท์ณลานกางเต็นท์นะครับ แต่ไม่ต้องจ่ายเงินนะ ที่นี่ไม่เก็บค่าบริการอะไรเลย ครับ ไม่เก็บฟรีทุกอย่าง เขาจะใช้วิธีการขอรับบริจาคแทนครับ ก็สามารถบริจาคได้ที่จุดที่เราไปลงทะเบียนนั่นแหละ ไม่ใช่หยอดกล่องนะ เขาจะมีใบเสร็จให้นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ว่าบริจาคเท่าไหร่ดี ผมไกด์ให้อย่างนี้นะ ถ้าเป็นอุทยานแห่งชาตินะครับ ค่าเข้าเสียคนละ 40 บาท ยานพาหนะนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์จ่ายอีก 20 แล้วก็ค่ากางเต็นท์คืนละ 30 บาทต่อคน ก็คือถ้าผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปอุทยานแห่งชาติคนเดียวครั้งหนึ่งคืน ผมจะต้องเสียทั้งหมด 90 บาท
แล้วก็มาลงทะเบียน
ลงทะเบียนคันละหนึ่งคนค่ะ
ครับผมตอนนี้คือเดิน เส้นทางศึกษาธรรมชาติได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับแต่ว่าน้ำตกไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะครับ
อ๋อครับผมจะเดินไปดูซะหน่อย
หน้าแล้ง เดินไปดูได้ครับกลับมาทางเดิมนะครับแต่แค่น้ำตกเจ็ดคตเหนือที่เดียว
ถึง เจ็ดคตเหนือนะครับโอเคครับผมตรงเนี้ยมา3พี่ขุนมา3ครั้งครั้งนี้ครั้งที่3มั้ง
อ๋อจริงดิ
เออ
นึกว่าไม่เคยมา
ก็คือค่ากางเต็นท์เขาไม่คิดเขาให้บริจาคได้ก็อยากบริจาคเท่าไหร่ก็บริจาคแล้วแต่ก็เดี๋ยวกลับมาบริจาคตรงนี้
อืม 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 ได้
ตามป้ายอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่มีอะไรละ
ลานกางเต็นท์นะ
ใช่ไปลานกางเต็นท์
ไปลานกางเต็นท์เลยนะ
ลานกางเต็นท์เขาก็จะมีจุดจอดรถสำหรับลงของนะฮะ ก็มีรถเข็นไว้บริการครับ เราก็อย่าไปจอดนาน จอดเอาของลงแล้วก็ขยับรถออก ให้คนอื่นเข้ามาใช้บริการบ้าง และอย่างแรกนะครับที่เราทำเมื่อเรามาถึงลานกางเต็นท์ก็คือดูทำเลกางเต็นท์นะ ว่าเราจะกางตรงไหนดี
นะ
ตะวันตกทางนู้นใช่ไหมตะวันออกน่าจะอยู่ทางนู้นเฉียงๆหน่อย ก็โซนห้องน้ำจะอยู่ทางนู้นเพราะฉะนั้นเราก็ ไปใกล้ๆห้องน้ำก็ได้ ถ้าตรงแถวๆต้นไม้2ต้นนั้นน่ะก็น่าจะโอเค
เวลาผมหาทำเลกางเต็นท์นะครับ 3 อย่างที่ผมพิจารณาเป็นอันดับต้นๆก็คือวิวสวย ใกล้ห้องน้ำและทิศตะวันออก เรื่องวิวสวยกับใกล้ห้องน้ำมันก็ตรงตัวนะ ไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรนะครับ ที่จะต้องขยายความหน่อยนึงก็คือทิศตะวันออกมันทำไมเหรอ
ถ้าคุณจะทำอาหารหน้าเต็นท์ตอนเช้านะครับ แล้วคุณดันกางเต็นท์หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มันไม่ได้สวยหรูอย่างที่มือใหม่คิด แดดตอนเช้าไม่แรงหรอก ผมเคยคิดแบบนั้นมาก่อนครับ แต่เอาเข้าจริงๆ หน้าไหม้ ถ้าคุณไม่ได้ไปกางเต็นท์ในที่ที่อุณหภูมิต่ำ10 คือต่ำกว่า 10 องศา ผมบอกเลยว่าคุณไม่ต้องการแดดตอนเช้าหรอกครับ เชื่อผมเหอะ แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ เราจะเลี่ยงแดดตอนเช้าได้ยังไง เนี่ย อันเนี้ยที่หลายคนพลาดนะฮะ เราจะคุ้นเคยกับแผนที่และเข็มทิศใช่ไหม เราจะเห็นทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกมันอยู่ตรงข้ามกัน ทิศมันเป็นแบบนั้น แต่พระอาทิตย์มันไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันออก ไม่ได้ตกทางทิศตะวันตกนะครับ อุ้ยพูดอย่างนี้นักเลงคีย์บอร์ดลุกฮือครับ พี่จะบ้าเหรอ พี่ไปเรียนที่ไหนมาวะ พระอาทิตย์มันก็ต้องขึ้นทิศตะวันออกดิ พี่ไปเรียนตำราไหน ผมไม่รู้ ผมโยนตำราทิ้ง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นอกเรื่องจากเจ็ดคตนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูคลิปเก่า นี่คือคลิปภูกระดึงนะครับ ภูกระดึงที่ผมเพิ่งไปมาน่ะ จะเห็นได้ว่าเดือนธันวาคมพระอาทิตย์ตกทางห้องน้ำนะฮะ ต้องบอกเดือนด้วย เพราะว่า มุมที่พระอาทิตย์ตกมันเปลี่ยนไปเรื่อยตามฤดูกาล ถ้าพระอาทิตย์มันขึ้นตรงข้าม มันก็จะต้องขึ้นทางอาคารที่เห็นอยู่นี้นะฮะ เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นไหม ฝั่งที่เงาผมชี้ไปอ่ะ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพวันรุ่งขึ้นกันดีกว่า สรุปแล้วนะครับ ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นทางนู้นนะฮะ ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกทางนี้ <laughs> จำได้ไหมที่ผม เห็นไหมว่ามันไม่ใช่ตรงข้ามกันนะครับ มันประมาณ 90 องศา จำง่ายๆคือถ้าคุณหันหน้าไปทางทิศ ที่พระอาทิตย์ตก ทางซ้ายมือของคุณจะเป็นทิศที่พระอาทิตย์จะขึ้น ไม่ใช่ข้างหลังนะครับ ซ้ายมือนะครับ ประมาณ 90 องศา แน่นอนว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของวงโคจร เรื่องของแกนโลกที่มันเอียง เรื่องของฤดูกาลนะครับ แต่ผมไม่มีเวลาที่จะไปสืบค้นทฤษฎีแล้วก็เอกสารมาอ้างอิง เอาสิ่งที่มันเห็นอยู่ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยเอาไปใช้เลยก็แล้วกันนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่คิดได้ก็คือมันน่าจะมีแอปพลิเคชันที่บอกทิศทางการขึ้นของดวงอาทิตย์นะครับ มันน่าจะมีแต่ผมไม่มีเวลาหานะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์เอาไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ จะขอบคุณมาก แต่คุณอย่าไปเชื่อแอปพลิเคชันเข็มทิศนะครับ อย่าลืมว่าพระอาทิตย์มันไม่ได้ขึ้นทางทิศตะวันออก มันน่าจะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้แบบใต้ไปเยอะเลยอ่ะ มันได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวรู้กัน
เอาละครับ กลับมาที่เจ็ดคตนะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ขนของ เยอะมาก ไม่น่าเชื่อว่าคนมาแคมป์แค่คืนเดียวเนี่ย ของมันจะเยอะได้ขนาดนี้นะฮะ เรามาถึงลานกางเต็นท์แล้วก็เริ่มเอาของลงกันประมาณ บ่ายโมงครึ่งนะครับ กางเต็นท์เสร็จเป็นรูปเป็นร่าง เอาของทยอยเข้าได้ก็ บ่ายสองครึ่งอ่ะ <laughs> ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นี่คือลมเบาๆที่เจ็ดคตนะครับ ไม่ลงแล้ว <laughs> เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวงอ ติดหินหรือเปล่าโดนหินหรือเปล่า
คิดว่างั้นนะเราขึ้นมาใหม่ไหม
ต้องเอาขึ้นมาใหม่ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้ เฮ้ยสุดสุด สุดเย่นี่ พี่ขุนเอาไฟมาติดแล้ว เห็นไหม
เห็นแล้วเย่น่ารักจังเลย
นี่ แล้วก็ไม่ได้ซื้อจริงๆกะซื้อนี่ไม้หนีบผ้าที่มันเป็นไม้อ่ะ
อ๋อที่มันแบบไอ้นี่หน่อย
แต่ว่ายัง หาไม่ได้ก็เลยเอาเป็นพลาสติกไปก่อน
เดี๋ยวคืนนี้รอเปิด
วันนี้กางทับแปลกๆเพราะว่ามาสองหลังนะกางเป็นจั่วไม่ได้กางเป็นจั่วหลังนี้ใหญ่มาก <laughs> กางเป็นจั่วไม่พอ
ผมเริ่มติดใจการกางทาร์ปแบบนี้แล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้ามีเสา 60 เซนอีกสัก 2 ต้นมาใส่ด้านข้างน่าจะโอเคนะสำหรับเต็นท์ขนาด 3 คนนอน 2 หลังนะครับอันนี้ <laughs> หลังใหญ่นี่คือ 6 คนนอนนะ ใหญ่เวอร์
ร้อนไหมเต็นท์นี้
โอเคนะไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อนเพราะว่าหลังคามันสูง โปร่งมากนะฮะ
ดูวิวสิ
เต็นท์6คน <laughs> จริงๆอยู่สัก4คนกำลังดี บรรยากาศวันนี้ที่เจ็ดคตนะครับก็ ไม่เย็น ร้อนเลยแหละใช่ไหม
ก็ไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้ว
ดีกว่าตอนแรก
ตอนแรกมีแดดไงตอนนี้แดด
ตอนแรกนี่ เย็นจนเหงื่อออกเลยค่ะ
เย็นกว่าที่คิดเยอะมาก
นี่คือวิวที่เรามองออกไปนะครับทางด้านนู้นเนี่ยประมาณนี้ครับเดี๋ยวคืนนี้ถ้าฟ้าเปิดนะจะถ่ายดาวตรงนี้แต่ว่าก็อย่างที่บอก มีพระจันทร์แต่ก็อาจจะได้เดี๋ยวลองดูว่า GoPro 10 จะถ่ายออกมาได้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วแผนเดิมคือวันนี้เราจะเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เดินไปถึงน้ำตกเจ็ดคตเหนือ แต่ดูจากเวลาแล้วนะฮะ คิดว่า ไม่เอาแล้วดีกว่า เปลี่ยนแผน เปลี่ยนเป็นวันนี้ทำกับข้าวกินตั้งแต่ตอนนี้แหละ นั่งกินไปเรื่อยๆจนถึง 5 โมง 6 โมงเย็นน่ะนะ แล้วพรุ่งนี้ครับ ตื่นเช้ามาทำอาหารเช้ากิน แล้วก็เก็บข้าวเก็บของขึ้นรถให้หมดเลย แล้วค่อยไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับ
และตอนนี้นะครับ <laughs> เรากำลังไปล้างภาชนะนะ
กินเสร็จแล้วต้องชดใช้กรรมล้างในการล้าง
โดยพี่ขุนจะไปดู โบจะไปล้าง เราจะได้เห็นด้วยนะครับว่าที่นี่เขาล้างภาชนะกันตรงไหน จุดล้างภาชนะของที่นี่อยู่หลังห้องน้ำผู้พิการนะครับ ก็บริเวณแถวแถวห้องน้ำหญิงนั่นแหละ นอกจากนี้ตรงนี้ยังมีจุดทิ้งขยะที่ดูเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็สะอาดสะอ้านมากกว่าที่อื่นๆนะ ผมไม่เคยเห็นที่ไหนสะอาดขนาดนี้มาก่อนนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่ไม่มีสัตว์มาคุ้ยเขี่ย เขาจัดการได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ไหนๆเขาก็มีจุดทิ้งขยะไว้ให้แล้วก็ช่วยเอามาทิ้งตรงนี้กันหน่อยละกันนะครับ ล้างจานเสร็จก็กลับไปที่เต็นท์ครับ ก็เป็นช่วงเวลา6โมงกว่าๆเกือบๆทุ่ม ทไวไลท์พอดี มืดเร็วนะ ปุ๊บปั๊บมืดเลย ก็น่าจะเป็นเวลาที่ยุงออกหากินนะครับ แต่ว่าที่นี่วันที่ 13 มกราคม 65 ไม่มียุงครับ ผมเอาสเปรย์กันยุงมาไม่ได้ฉีดสักฟืดเลยนะฮะ ไม่มี เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนะครับ พาไปดูห้องน้ำเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะ ว่าห้องน้ำเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย
สองทุ่มยี่สิบสอง
สองทุ่มยี่สิบสองนะครับ อากาศเย็นๆแล้ว ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำชาย ห้องอาบน้ำคือฝั่งนี้ ประมาณนี้ มามีที่แขวนของ เดี๋ยวอาบน้ำแป๊บหนึ่ง จากการทดสอบนะครับ น้ำไม่เย็นเท่าไหร่ <laughs> มันก็เย็นแหละ แต่มันไม่ได้ถึงกับหนาวนะครับ วันที่ 13 ใช่ไหม 13 มกราคม 65 อาบได้ ไม่หนาว พี่ขุนจะพยายามเคลียร์ของเก็บของก่อน เพราะว่าข้างนอกตอนนี้รกมากนะครับ ตอนนี้นี่ ข้างนอกจะประมาณนี้อยู่ เจ้าหน้าที่เขามาบอกว่าถ้า4ทุ่มก็ต้องปิดไฟทุกดวง อย่างนั้นประมาณนั้น เราก็อาจจะเริ่มถ่ายดาวกันตอน4ทุ่มแหละ ตอนนี้ยังถ่ายไม่ได้ เพราะว่า รู้สึกท้องฟ้าไม่เปิด ท้องฟ้าไม่เปิดเลยเมฆเต็มเลย ที่นี่เขาใช้กฎเดียวกับอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็คือห้ามลำโพงบลูทูธ ห้ามเครื่องเสียงทุกชนิด ปิดไฟตอน4ทุ่ม ห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ลานกางเต็นท์ที่นี่ก็เลยค่อนข้างเงียบสงบครับ ดึกๆก็จะมีเสียงกรนของผมเนี่ยแหละ เป็นเสียงเดียว <laughs> ทั้งลาน สัญญาณมือถือมีของ True ของ AIS นะครับ DTAC ไม่มี กิจกรรมตอนกลางคืนก่อน4ทุ่มก็คงจะหนีไม่พ้นการถ่ายรูป ถ่ายเต็นท์ ถ่ายไฟ ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้ถ่ายดาวไม่ค่อยได้เลย เพราะว่ามีพระจันทร์นะครับ แสงดาวมันก็เลยสู้ไม่ได้ ถ้าจะรอให้พระจันทร์หายไปก็นู่นน่ะ ตี 3 ตี 4นะฮะ ซึ่งก็มีคนบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้เลย <laughs> ไม่รอ ผมบอกให้ตั้งนาฬิกาปลุกสิ ไม่เอา <laughs> จะนอน <laughs> ก็ตามนั้นนะครับ ตามนั้น
14 มกราคม 65 นะครับ พวกเราตื่นขึ้นมาทำอาหารเช้ากินกัน ซึ่งมันอร่อยมากเว้ยเฮ้ย ผมไม่ค่อยจะอยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ว่าไข่กระทะกับขนมปังชุบไข่ทอดธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันจะอร่อยได้ขนาดนี้นะ ก็ยกความดีความชอบให้2แม่ครัวนี้ไปเลยครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆ <laughs> ดูอย่างเดียวแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอวนไปนะ ซ้ายทีขวาที ซ้ายทีขวาทีครับ เกือบไม่ทันเอาเฮ้ย <laughs> ทำอะไรวะ
ทำไมไม่ได้ฝามันหรอ อ๋อใช่กระทะมันไม่มีฝา
ความสุขของการแคมปิ้งบางครั้งมันก็มาพร้อมกับการสร้างความทรงจำที่ดีกับเพื่อนๆนะครับ นานๆครั้งก็ได้ลองชวนเพื่อนของคุณไปออกแคมป์ดู ไปทำกับข้าวนั่งกินอัปเดตเรื่องราวในชีวิตไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ ผมว่าก็เป็นการสร้างความทรงจำที่ดีไปอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้ากลัวว่าออกแคมป์มาทำกับข้าวแบบนี้แล้วจะมือเลอะ น้องโบก็มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาแนะนำครับ
มีของมาแนะนำ มันเป็นทิชชู่เปียก นี่ทิชชู่เปียกลาลาบาย เป็นทิชชู่เปียกนำเข้าจากเกาหลี มีส่วนผสมของน้ำแร่เซโอทิกจากฝรั่งเศสด้วย แล้วก็มีส่วนผสมของเมือกหอยทาก นี่เขาจะมีนี่อยู่ เหมาะสำหรับเด็ก ตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลย ไม่มีสารพวกแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน เหมาะกับทุกผิว ปกติอะโบก็จะพกไปทั่วเลย แล้วโบก็จะใช้เช็ดมือเช็ดหน้า เช็ดปาก เช็ดได้ทุกอย่างเลยค่ะ คือมันไม่เหนียวเหนอะหนะ ซื้อได้ที่ Facebook ของ Lalabye Shopee Lazada แล้วก็ใน Instagram Lalabye Thailand
หลังจากทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็คงทำตามแผนเดิมที่วางไว้ก็คือเก็บของให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวจะไปเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ไปให้ถึงน้ำตกเจ็ดคตเหนือ ซึ่งระยะทางเนี่ยก็แค่กิโลนิดๆเอง <laughs> เข้าไปดูสักหน่อยนะว่าตอนนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าน้ำไม่มีมันแห้งมันไม่ค่อยจะสวยเนี่ย มันเป็นยังไง
ไปกันเถอะ เราจะไปเส้นทาง
ใครจะไปก็ต้องไป
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว เราจะไปเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เดินเข้าป่านะ
และการเดินตามพี่ขุน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ น้ำตกเจ็ดคตเหนือนะครับ ราวๆ3ชั่วโมง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> โทษ
3 กิโล
3 กิโล
3 กิโลนิดๆนะ ตอนนี้เวลา 11:32 นะครับ
11:30
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีน้ำไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะช่วงนี้นะครับ เราก็ไม่ได้สนใจว่ามีน้ำไม่มีน้ำเราแค่อยากไปดูเฉย
เขาเรียกว่ามาแล้วเราต้องแบบว่า
ไป
ไปให้คุ้ม ไปให้ถึง
คือเคยมาตอนช่วงหน้าฝนช่วงที่มันชื้นๆอ่ะเขาจะมีเห็ดแชมเปญ
เออ
เห็ดแชมเปญ
ใช่
เคยมาถ่ายกับพี่ก๊อฟไง
จริงๆแล้วนอกจากน้ำตกเจ็ดคตเหนือนะครับ เส้นทางนี้ยังพาเราไปน้ำตกเจ็ดคตกลางเจ็ดคตใต้เจ็ดคตใหญ่ น้ำตกหินดาดแล้วก็น้ำตกคลองผักหนามได้อีกด้วย แต่ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่อนุญาตให้เราเดินไปถึงแค่น้ำตกเจ็ดคตเหนือเท่านั้นนะครับ ซึ่งจากลานกางเต็นท์ก็ไม่ไกลเลยแค่ประมาณ 1.6 กิโล แล้วพอเดินมาถึงตรงนี้มันก็เดินไปแล้ว 400 เมตรนะ มันก็เหลืออีกแค่ 1.2 กิโลเท่านั้นเอง ถ้าคุณมาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติเส้นนี้ตอนหน้าแล้ง ขอเรียกว่าหน้าแล้งแล้วกันนะ คือฝนมันทิ้งช่วงไปนานมากนะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีอะไร ทุกอย่างจะแบบแห้งๆแล้งๆ แล้วก็ไม่มีแมลง ไม่มีสัตว์ ไม่มีเห็ด ไม่มีอะไรให้เราดูสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณมาในหน้าฝนครับ คนละเรื่องเลยนะ <laughs> คนละเรื่องจริงๆนะครับ มีทั้งเห็ดแชมเปญ ทั้งแมงมุมใยทอง ผีเสื้อ หอยทาก กิ้งกือ โอ้เต็มไปหมดเลยอ่ะ คือที่พูดนี่คือเคยเจอมาแล้วจากครั้งที่แล้วนะครับ แต่ครั้งนี้คือหายไปเรียบไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยนะ <laughs> เห็ดก็ไม่มีให้ดูนะครับ แมลงสักตัวเนี่ยก็ไม่เจอ
อีก 200 เมตร
ครับ เจ็ดคตเหนืออ่ะ
พี่ขุนดูพื้นดีๆ ไม่ต้องดูกล้องเยอะนะ
อ๋อ
เดี๋ยวลง
จ้ะ
ดูดิ
เป็นไรหรอกล้มเป็นปกติ
อะไรนะ
อะไรอะไรอะไร
เขาช้างเผือกอะโคตรน่ากลัวเลยอะเห็นสันที่ยืนแล้วคือมันแคบมากเลยอะ
ครับ
มันแคบจากการที่มันเป็นเลนส์วายเลยดูแคบกว่าความจริง
มันก็ประมาณ 2 ช่วงเท้าวางนิดๆนั่นแหละ
โบเดินไม่ได้แน่ โคตรน่ากลัว
อ่ะถึงแล้ว หมดละ
ถึงแล้ว
ไม่ตื่นเต้นเลย โอ้ยนั่งตรงนี้ดีเลยร่มดี เย็นดี โอ้ถึงแม้จะเป็นหน้าแล้ง เยี่ยม ที่ใช้น้ำตก
ค่ะ
เสียงมันไม่เหมือนน้ำตกว่าไหม เสียงมันเหมือนเปิดน้ำใส่กะละมัง คิดงั้นปะจริงๆนะ
ก็พอพูดแบบนั้นปุ๊บก็นึกถึงเลย
ใช่ไหมใช่ไหมมันเหมือนเปิดน้ำใส่กะละมังที่บ้านอะเสียงเนี้ย
น้องบุญหาว่าผมบูลลี่น้ำตกนะครับ <laughs> ผมไม่ได้บูลลี่นะ ก็มันเหมือนจริงๆครับ ไม่เชื่อก็ลองไปฟังดู จริงๆก็ไม่ต้องลองไปฟังหรอก ลองไปเปิดน้ำใส่กะละมังที่บ้านนะเหมือนเลย <laughs> เรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดกันในคลิปนี้นะครับ ก็คือเรื่องของความรู้สึกที่ได้กลับมาเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ น้ำตกเจ็ดคตเหนืออีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันชัดเลยว่าพอประสบการณ์เราเพิ่มขึ้นเนี่ย มันทำให้อุปสรรคดูเล็กลงดูง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับ ความรู้สึกของผมคือ ครั้งแรกเส้นทางมันดูเหนื่อย ดูชัน ดูท้าทาย adventure อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอประสบการณ์ในชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ ผ่านเขาช้างเผือก ภูกระดึง เขาสันหนอกบัว เขาหลวงสุโขทัย สถานที่ต่างๆที่แบบมันยิ่งกว่านี้อ่ะ ไอ้นี่เลยกลายเป็นเหมือนสวนหลังบ้าน การมาซ้ำมันก็ทำให้เราได้มองเห็นตัวเอง ชัดเจนมากขึ้นว่าเราอยู่จุดไหน ได้มองย้อนกลับไปว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ได้วางแผนอนาคตว่าต่อไปเราจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน โดยเฉพาะในเรื่องของการทำช่องนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนี้แผนในหัวผมนะ มันกำลังเข้มข้นเลย ปี 2565 เนี่ย มันจะต้องเป็นปีที่เข้มข้นแล้วก็เดือดปุดๆ ไม่มีแล้วนะครับ แคมปิ้งแบบนี้มันมีแค่รอบเดียว <laughs> ที่เหลือเนี่ย ผมจะจัดให้เดือดๆเลยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันเสมอมา วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วครับ ก็คงจะต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ